ท่อตันไม่ต้องเรียกช่างอีกต่อไป หลังจากเราทดลองใช้มาหนึ่งอาทิตย์ ท่ออ่างล้างหน้าในหอพักคือระบายน้ำง่ายขึ้นมาก ก่อนหน้านี้มีปัญหาล้างหน้าแล้วน้ำขังในอ่างค่ะ ต้องรอประมาณ ห้า นาทีกว่าน้ำจะลง จนไปเจอตัวนี้นี่แหละ ช่วยชีวิตเด็กหออย่างเรามาก จุลินทรีย์ของ Geo Plus นั่นเอง เป็นผงจุลินทรีย์ออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมีอันตราย ปลอดภัยแน่นอน ตัวแรกที่จะใช้เนี่ยคือสูตรย่อยสลายไขมันกระปุกสีขาว เราจะตักผงใส่ลงอ่างไปเลย สาม ช้อนค่ะ เพราะในอ่างนะคะมันมีน้ำที่ขังอยู่แล้ว เราก็เปิดน้ำช่วยหรือใช้มือคนในอ่างได้เลย ทิ้งไว้นะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้จะค่อยๆไหลลงไปย่อยสลายไขมัน สิ่งอุดตัน พวกเส้นผมหรือเศษอาหาร ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเลยค่ะ พอครบเวลาก็มาใช้สูตรกำจัดกลิ่นกระปุกสีดำ ตักผงสามช้อนใส่อ่างเหมือนเดิม เพียงแค่เนี่ยน้ำจะระบายลงง่ายขึ้น ท่อโล่งสิ่งสกปรกก็ถูกกำจัดไป อีก สาม วันนะกลับมาทำซ้ำได้เลย นี่เราทำไปแค่สองรอบ